วัดสว่างอารมณ์นะวันนี้เอาวะกำไรสแตนเลสแท้นะใส่อาบน้ำได้ไม่ต้องกลัว
โกราคาไม่ยาหันทีฟ้ากระโดหนพุทธงอนันตะ
อาสมวงละ 1,000 บาท ในท้องตลาดของปลอมเพียบ
แล้วนิยมไปเรียนมา
นะใครอยากได้ของแท้ต้องมาตรงนี้
เอาอุดหนุนพ่อค้าแถวนี้โชคดีเอา3 ตัว 2 ตัว
ตรงนี้ก็ นี่เอาไปผ้ายันหนึ่งผืนนะกำไรหนึ่งวงมาเลยไม่ต้องอายไอ้หนุ่มมาเข้ามาลูกใครที่ ไม่ได้นั่งใครเดินเดินอยู่ก็ได้นะ มา
ที่ใจศาสนาจิตใจ
สาธุเอาพยันไปด้วยลูก พยันนี่เป็นพยันกันจนอาสมฤาษีเนรนะนี่กันจนนะลูก จะได้ไม่จนไม่